คือเมื่อเราได้กลุ่มผู้นำที่เขาเข้าใจหัวใจของพระบิดาที่เขาจะมีความรักความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้อย่างดีแล้ว เราก็จะให้ผู้นำเนี่ยไปสร้างกลุ่มผู้เชื่อใหม่ ให้เขา เดิน อย่างถูกต้องที่เขาจะเป็นสาวกของพระเยซู และก็เราจะแบ่งเป็นทีมบุรุษทีมสตรี โดยเรา3คนนี้จะให้คนหนึ่งรับผิดชอบ ผู้ชายก็รับผิดชอบทีมบุรุษ ส่วนพี่ตาลผู้หญิงก็รับทีมสตรี ส่วนจีนนี้จะอยู่ในกลุ่มอนุชน ทีมบุรุษเขาก็จะมีเช่นเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักปลอดสารพิษอะไรพวกนี้เข้าไปในกลุ่มในกิจกรรมที่เราจะทำร่วมกัน แล้วก็ศึกษาพระวจนะด้วยกัน ส่วนทีมสตรีก็บางคนเป็นอสม บางคนเป็น แม่ค้า เราก็จะเอาอาชีพนี้เพื่อที่จะมาเสริมสร้างกัน นอกจากนั้นแล้วก็จะมีกลุ่มเซลล์ที่แบ่งเป็นโซนแต่ละแห่งที่เขาได้อยู่ ส่วนจีก็จะเน้นกลุ่มอนุชนที่เขาจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เพราะว่าอนุชนของเราก็ได้เข้าในกลุ่มของ youth group ด้วย แล้วก็เราจะใช้เกี่ยวกับเรื่อง สิทธิ การปกป้องเด็ก ที่ให้เขารู้ถึงวิธีการที่เขาจะไม่ต้องถูกล่วงละเมิด เช่นเรามีวิธีการป้องกันตัวเองยังไงที่จะไม่เข้าไปในสิ่งเสพติด หรือปกป้องตัวเองยังไงถ้าเด็กผู้หญิงต้องไปในที่เปลี่ยวหรือไปกับผู้ชายที่เราไม่ไว้ใจอะไรพวกนี้ ส่วนเด็กเล็กเราก็จะมีละครจำลองแสดงเปรียบเทียบเพื่อที่จะให้เขารู้ว่า ใครที่เขาไว้ใจได้ ใครที่เขาไว้ใจไม่ได้ เพื่อให้เขารู้จักการป้องกันตัวเอง อันนี้เป็นแผนแรกนะคะ เราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 6 เดือนค่ะ เอาตามนั้นเลย <laughs> แล้วก็ส่วนกลุ่มแผนที่2นี้เราจะเน้นที่กลุ่มผู้เชื่อใหม่ที่นอกเหนือในคริสตจักรค่ะ กลุ่มผู้เชื่อใหม่นี้ใหม่จริงๆ ต้องยอมรับว่าใหม่ แล้วเราคิดว่าพระเจ้าก็เปิดโอกาสดีที่เราจะให้หัวใจ หลักของพระบิดาที่จะเสริมสร้างเขาให้เขารักพระเจ้า ให้เขาเรียนรู้ที่จะทำเซลล์กรุ๊ปด้วยตัวเอง เพราะเมื่อเขาเข้าใจแผน เข้าใจความรักของพระบิดา เข้าใจการอยู่ร่วมกัน และ เพื่อที่เขาจะเป็นประโยชน์ในชุมชนด้วย เพื่อให้เขาเติบโตขึ้นในพระเจ้า และสามารถสร้างสาวกที่เขาอยู่ในกลุ่มของเขา เพื่อที่จะขยายอาณาจักรต่อไปได้ อันนี้จีก็จะรับผิดชอบในส่วนนี้ เพราะมันมีอยู่ต่างจังหวัดด้วยค่ะ ส่วนแผนที่3 เป็นกลุ่มเด็กของในหมู่บ้านที่ใกล้ๆคริสตจักรค่ะ อันนี้เราจะเอา เน้นการสร้างสัมพันธ์ และก็เอาดนตรีของเราไม่ใช่ดนตรีอย่างเดียวนะคะ เราจะเอาเรื่องการ ปลอดยาเสพติดเข้าไปด้วย เป็นโครงการดนตรีสีขาว เพื่อช่วยให้เด็กๆนั้นไม่ไปติดสิ่งเสพติด ไม่ไปติดอินเทอร์เน็ต Facebook หรือเกม เพราะว่าในหมู่บ้านนี้ เขาลงทุนในหมู่บ้านนั้นเขามีร้านเกมด้วย ก็พี่น้องเราก็จะดึงเด็กกลุ่มนี้มาเรียนดนตรีแทนที่จะไปเล่นเกมค่ะ ส่วนในส่วนนี้ก็เราจะใช้เวลา ทั้ง3แผนนี้ ระยะเวลา 6 เดือนค่ะ กลุ่มเด็กในนอกพื้นที่ในกลุ่มหมู่บ้านนี้เราจะใช้เป็นกิจกรรมอาจจะเป็น ช่วงเช้าวันเสาร์แล้วก็ช่วงบ่ายวันอาทิตย์ ในทุกๆสัปดาห์เพื่อที่จะช่วยเด็กกลุ่มนี้คริสตจักรกระสังของเราก็ คาดหวังว่า <laughs> แผนที่เรา สร้างขึ้นมานี้ให้เป็นจริงตามที่เราได้กระทำไปขอพี่น้องอธิษฐานเผื่อเราที่จะมีทีมมีงบประมาณให้เดินหน้าต่อไปด้วย ขอบคุณมากค่ะ